สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมนะครับ zio GAMER ก็วันนี้ก็อยู่ในเกม My Hero นะผม ก็อยู่ในเกมในนี้นะผม ผมเป็นเกมใหม่ล่าสุดนะผม ก็เล่นเกมของสดๆร้อนๆนะผม ก็เปิดให้บริการนะผม ก่อนที่เราจะเข้าในเกมก็อย่าลืมฝากกดไลค์จะได้มีกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ ก็จะเป็นเหมือนพูดเดิมนะผมไป เดี๋ยวเราจะเข้าในตัวเกมนะผม แต่ว่าเมื่อกี้มันหลุดไปหลายทีนะผม ผมว่าขอย้ำนะผม มันหลุดไปกี่ทีแล้ว ผมเมื่อกี้ผมสุ่มตัวละครนะผม หมายถึง ผมเราใส่ชื่อไปแล้วนะผม นี่ครับ นี่เลยนี่โอ้ยโคตรโหดนะผม โอ้โห นี่ไง เอ้ย เป็นไงมั่ง อันนี้มีคนเล่นนะผม ทุกคนมีคนเล่นนะผม แล้วก็มีคนเล่นนะครับ ถ้าใครไม่ได้ไปเล่นนะครับ ก็เดี๋ยววางใต้คลิปนะผม วันนี้ผมจะทำภารกิจนะผม แต่จู่ๆนะครับ เพราะว่าถ้ามันหลุดไปมันจะเกิดอะไรขึ้นนะผม ตอนนี้มีมีโนริยะแล้วก็พลังสายฟ้าแล้วก็ธาตุต่อยนะครับ โอเค ไปกันเลย let's go แต่ว่าผม แต่ขอย้ำนะผม เดี๋ยวผมจะเล่นให้มันจะสุ่มนะผม มา จะเป็นโหมดต่อสามนะผม แต่ขอย้ำนะผม แต่ว่าเมื่อกี้เขาเสียงเปิดประตูทิ้งไว้มันเกิดขึ้นจริงๆนะผม เอาละผมจะเล่นไปกี่ทีนะผม มาดิ เจ้าพวกหุ่นยนต์กระจอก มาดิ มาดิ กระจอบ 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 นั้นเจอนี่ เจอนี่หน่อย มาดิ หมัด หมัดนี่ เจอหมัดพิฆาต หมัดพิฆาต ไม่ ไม่ จะอะไรฮะ ไอหุ่นกระป๋อง ไอหุ่นกระป๋อง แล้วก็เจอข้าไม่ตาย ต่อย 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 แล้วก็ต่อยเข้าไป หมัดต่อยพิฆาต นี่ หมัดต่อยพิฆาต มีด้วยเหรอ น่าจะมีนะครับ เฮ้ยเฮ้ยมึงจะทำอะไร มึงจะทำอะไรฮะ มึงจะทำอะไรกู ฮะ โดนเข้าไปดิ ไอ้โคตรหมั่นไส้ โคตรเดือด มาดิ ใครจะมาอีก มาดิ ไอ้หุ่นกระป๋อง ไอ้หุ่นกระป๋อง เออ ไอ้หุ่นกระป๋องซื่อบื้อ ก็มาดีครับ รอทำไมล่ะ มาดิ หลบก่อน หลบก่อน ไอ้หุ่นมันป่อง ไอ้หุ่นมันป่อง ก็มาดิครับ ก็มาดิ เจอแน่ หมัดพิฆาต โอ้โห หมัดพิฆาตมีด้วย โอเค ทีนี้ก็ต่อย ต่อย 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 แล้วก็ต่อย หมัด หมัดพิฆาตดาวเหนือ นี่แน่ โดน what the fuck โดนเลย สุดติงได้ต่อหนึ่ง ไม่ใช่ ได้มาต่อสามนะผม อันนี้ขอย้ำนะ เพราะว่าผมเล่นเก่งกว่าของเกม My Hero นะผม เดี๋ยวผมจะเล่นไอตัวสายฟ้ามั่งนะผม โอเค let's go แต่ว่าเกมนี้เราสามารถเล่นได้นะผม โหลดที่ใน พี คิว นับได้นะผม จะวางใต้คลิปนะครับ แต่ว่าเจออะไร ง้อเจอกับไอ้หุ่นกระป๋องซื่อบื้อก็มาดิครับจะได้ดูดพลังสายฟ้าเนี่ยมาดิก็มาดิครับโอ้โหโคตรเดือดมาดิ มาดิโอเคตรงนี้ได้ได้สวยมาดิอื้อหือเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำอะไรฉันเว้ยอย่าทำอะไรฉัน ไม่ได้ทำอะไรฉันฮะ ก็มาดิครับจะรอทำไมฮะนี่นี่กับป้องกันแต่ว่าเจอพลังสายฟ้านี่ แล้วก็นี่แล้วก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครมายิงเลเซอร์ฮะ ใครมายิงเลเซอร์มาเลยพลังไฟฟ้าที่คาด โอเคสายฟ้าก็โดนนั่นก็โดนไปอีกลูกหนึ่ง ไหน งอเจอกับไอ้แมงป่องโรคจิตมาดิ ก็มาดิครับ สายฟ้า สายฟ้ามันต้องเจออย่างนี้มันต้องชอบอย่างนี้โดนเข้าไปแล้วก็เจอนี่สายฟ้าพิฆาต ไม่ต้องช็อตเข้าไปโคตรเดือดก็มาดิครับ เฮ้ยเฮ้ยหลบก่อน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 มาดิมาดิเจอสายฟ้าพิฆาตแห่งแสงแน่ โดนเอ้า เยี่ยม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 โอ้ว่าต่อฟัดทำไมเยี่ยมไปเอ้ย มึงจะทำอะไรฉันฮะมึงจะทำอะไรฉันฮะว่าไงฮะสายฟ้าพิฆาตโดน What the fuck ทำไมไม่โดนไอ้หุ่นกระป๋องมันแค่หุ่นกระจอบ เฮ้ย มันแค่หุ่นกระจอบมาดิเลเซอร์จะทำอะไรผมได้มาดิมาดิแล้วก็เจอนี่เจอนี่อีกก็เจอไปอีกลูกหนึ่งสายฟ้าสายฟ้าพิฆาตนี่ อ่าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอะไรสองทีเลย what the fuck what the fuck ก็โดนไปดีครับนี่แล้วก็ตูดก็โดนเข้าไปแล้วก็สายฟ้าพิฆาตโดนเข้าไปแล้วก็โดนกี่ที โดนเข้าไป โคตรเดือดโคตรเดือดก็มาดิครับเจอนี่ช็อตเข้าไป โดน สองทีย้ำเข้าไป โดนเข้าไปโอ้โหได้ต่อสองแล้วผมนี่เท่จัดผมทำไม่ได้เลยครับโอ้เสียงโคตรหล่อเลยเออเท่จัด โอเคครับแต่ว่า เดี๋ยวคนสุดท้ายก็จะเป็นมิโนริยะจาก My Hero นะผมจะเล่นไปสามทีนะผมแต่ขอย้ำเพราะว่า มิโนริยะอิซิคุนะผมก็เป็นไอเดกุนะผมเป็นลูกศิษย์ของไอไออะไรวะไออ๋อรู้แล้วก็จะเป็นไอ เออไม่มีอะไรช่างมันเถอะอาจจะเป็นไอรู้ได้รู้ได้นะผมโอเค น่าจะเป็นลูกศิษย์ของออรุไมนะผมผมจำได้ผมพูดไม่ค่อยจะชัดจริงๆนะผม อ๋อ เอาอะไรเนี่ย คุณสามารถจัดการในพวก Red Infinity ได้ไม่ต้องรออะไรครับผมต้องสู้เดี๋ยวนี้ ก็มาดิครับผมเป็นตัวพระเอกก็มาดิมาดิก็มาดิครับมาดิสมาชิกในโดนเข้าไปโดน อื้อหือโคตรเดือดโอเคแล้วจะสวยไอ้เจ้าไฟฟ้ามาดิมาดิไอ้ซื่อบื้อก็มาดิครับในไอ้หุ่นกระป๋องไอ้หุ่นกระป๋องเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมึงจะทำอะไรฉันอะมึงจะทำอะไรฉันว่าไงว่าไงสมาชิก มาดิโดนโดนเข้าไปโดนเข้าไป ทีนี้ก็ ทีนี้ก็พิชาร์จสมาชิก โดน โดนเข้าไป ยังไม่ตายยังไม่ตายไม่ตายก็ต้องรอดไม่ต้องรอด ไม่ต้องรอดแล้วก็โดนโดนแล้วก็โดนเข้าไปสวนกลับหนึ่งที่นี่เป็นค่าโหดที่สุดในโลกเลย มาดิมาดิจะลบอีกเหรอจะลบอีกเหรอฮะสมาชิก โดนเข้าไป โดนเข้าไป โดนไม่โดนไม่โดนไม่รอดไม่รอดเราต้องเจอนี่ one for all นี่ one for all บูคารินกดเข้าไปนี่นี่กดเข้าไปนี่ก็นี่นี่แล้วก็สวนกลับเข้าไป โอเค จากนั้นก็สมาชิก โดน โดนไหมวะ น่าจะโดนครับโอเค ไหนไหนโอ้โหเจอกับอ้าวอ้าวไม่ตายไม่ตายไม่ตาย one for all เร็วความ one for all เร็วเร็ว ไปชาร์จก่อนต้องชาร์จก่อนโอเคมาดิ ไหนมันอยู่ไหนฮะโอเค ชนะแล้วครับผม เทศจัด โอเคภารกิจเสร็จสิ้นนะผม เฮ้ย เอาไม่จบอีกเหรออะไรวะเนี่ยอ้าว ให้ผมไปให้ก็ได้นะผม โอ้ย แล้วเมื่อไหร่จะได้จบภารกิจได้มั้ยยังเนี่ยโอ้ยเสียดาย แล้วทำไมตัวนี้วิ่งเร็วเลยวิ่งเร็วไปหามิโนริยะซะเลย แต่ว่าขอย้ำนะครับเพราะว่า เวลามันจะเรียกมิโนริยะจริงๆนะผมเฮ้ยมิโนริยะทำอะไรอยู่ไม่รู้ตัวอะไรหลบไปก่อนเป็นหน้าที่จัดการให้คุณกระไอ้หุ่นกระป๋อง ไม่ต้องคุยแล้วเดี๋ยวหลุดมาดิเจ้าหุ่นกระป๋องไอ้หุ่นกระป๋องเฮ้ยอะไรเนี่ยไอ้หุ่นกระป๋องมาดิมาดิไอ้หุ่นกระป๋องเหรอฮะว่าไง แล้วก็โดน หนานี้ก็มาดิครับก็มาดิไอ้หุ่นกระป๋องซื่อบื้อก็มาดิครับแล้วก็เฮ้ยส่งกลับก่อนส่งกลับในในชาร์จก่อน ต้องส่งกลับแล้วก็โดนเข้าไปแล้วก็ไอ้โดนเข้าไปดิครับโดนแล้วก็นี่นี่นี่โดนเข้าไปซัมมัสซินี่ไม่ใช่ไม่ใช่ของไอ้อะไรวะมิโนริยะนะผมอาจจะเป็นท่าต่อยพิฆาตโอเคน่าจะพูดถูกนะผมท่าต่อยพิฆาตนี่แน่โดนเข้าไปโดนเข้าไปอีกโดนเข้าไปก็มาดิครับมาดิ แล้วก็เอานี้ไปอีกเซ่ โอเคน่าจะพอใจนะผมเฮ้ยอะไรเนี่ย what the fuck ก็โดนไปดิครับมาดิทีนี้ก็ไปจะ เยอะนี่แน่โดน เฮ้ยจัดโดนเข้าไปเอ้ยไอ้คุณกระป๋องอย่าฝานดิโธ่เอ้ย อย่าฝานสิ ไม่ได้ลังเลไม่ได้ลังเลสักนิดนึงแล้วก็เอ้ยอย่าโดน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 ซิ โดนทำไมฮะโดนทำไมว่าไงโดนเข้าไปอีก โดนเข้าไปอีกไส้แล้วก็ เดี๋ยว โดนเข้าไปโดนสวนกลับ เท่จัดโดนเข้าไปโดนเข้าไป โดนเข้าไปแล้วก็นี่เจอหมัดพิฆาตหน่อยหมัดพิฆาตใต้ดินนี่ต้องโดนให้ซ้ำเลย เลือดของมันมันเลือดเหนือน้อยนะผมเฮ้ย เลือดใช้คาราโดคาราโดเหรอคาราโดอัดคีมึงจะทำอะไรฮะมันก็โดนโดนเข้าไปนี่โดนเข้าไปแล้วก็นี่ต้องโดนอีดโดนอีด แล้วก็ อะไรอะโอ้โหคว้าความเร็วนะผมย่อนี่แน่โดน โดนเข้าไป โอเค เรียบร้อยนะผม โอ้ยครับก็ไม่ได้มากครับสำหรับของเกม My Hero นะครับโอ้ยครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ